วิธีทำรูปภาพโมเดลการ์ตูนที่เป็นกระแสกำลังฮิตณตอนนี้ทำง่ายๆแตะที่แอป Play Store แตะที่ช่องค้นหาแอปให้เราพิมพ์คำว่า Gemini แตะที่ปุ่มติดตั้งเสร็จแล้วจะขึ้นเปิดแบบนี้นะครับ วิธีทำแตะที่แอป Gemini กดค้างที่ถาม Gemini จะแปะคำสั่งไว้ที่ความคิดเห็นให้เราคัดลอกมานะครับ ต่อไปแตะที่วาง ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะที่ไอคอน เครื่องหมายบวก แตะที่แกลเลอรี่หรือรูปภาพที่เก็บไว้ในมือถือนะครับ เลือกรูปที่ต้องการทำแนะนำให้เป็นรูปเต็มตัวนะครับ แตะที่เสร็จสิ้น ต่อไปให้เราแตะที่ปุ่มส่ง แอปก็จะทำรูปภาพโมเดลออกมาให้เรานะครับ ต่อไปแตะที่รูป แตะที่ปุ่มบันทึกเพื่อเก็บรูปภาพไว้ในมือถือนะครับ ในตัวอย่างจะนำรูปภาพนี้มาโพสต์ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ